แล้วเชือกเข่าไงเออมึงต้องฉายชาติ มันเที่ยวดิมันจะฝืนกันมาก
สวัสดีครับพบกับผม ป.ปามรถไถซิ่ง วันนี้มาถอน submerse ครับ
สมมติว่าถ้ามัน
ชาติไล่เชือกออกไปนะไอ้ยาว
ปึงมันอะไรไง
มันไปไกลๆมันไม่สุดเชือกเนี้ยมั้ง
ครับถอนแล้วครับ
มันน่าทำครับ
เอาแล้ว
ๆโอ้โหโบ๊ทเลยนะ
เดี๋ยววะ มันตีไปดิ
อ๋อนี่มันเป็นท่อนเดียวกัน
คนละท่อน
โอ้ โหข้างบนข้างบนติดข้างบน
ติดกิ่งไม้
เอาเลย
เฮ้ยมันถอดได้ป่ะวะเนี่ย
ครับดึงแป๊บขึ้นแล้วครับ
ติดปมด้วย
ตรงปมนี่เนี่ยมัน
เชือกที่ติด ติดเลย
ไอ้ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเมื่อวานมันมีตัวยาวๆด้วย เฮียครับ
ตัวยาวๆด้วยไง
ครับเอาขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยครับเฮ้ยปล่อยเชือกมางั้นเฮ้ยไม่ได้เอ็ก
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
มันมัดปมไปแล้วอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออไม่เป็นไรอ๋อเออ
ดึงได้ไหม
มันมัดอยู่อะ
ไม่ได้ดึงเลย
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เฮ้ยเจ๊หนี
เจลบเจลบ
มางี้
ไอ้เจนี่มันวุ่นวายจริงๆ
เดี๋ยวรูดมาดิ
นี่ไม่น่ารัก
เนี่ย
รูดมาแกะปม
ไอเนี่ยพันไว้หน่อยเนี่ยอันนี้พันไว้
อีท่อนแรกได้ทากาวะ
ไม่หาเนี่ยนี่มันก็จะหลุดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทัก
ท่อนนี้ก็จะหลุดแล้วเนี่ยท่อนสองเนี่ย
ดึงเลย
มัดแล้วก็ช่วย
มัดเป็นปองเครื่องไงอยากจะเปลี่ยนใบ
นี่ครับสาเหตุที่เอาขึ้นครับแป๊บตีบครับ ทำไมมันไหลดีจังเลยน้ำอ่ะ
แต่น้ำมันไหลบนวิ่งนาทีนี่นะ
เดี๋ยวโจกโจกโจกเลย
แค่นี้ใช้ได้พอแล้วเนี่ยไหลอะไรกันเนี่ย
รุ่นนี้เสียโลเครียดเลยเสียโลเครียดเลยอะ
เสียโลครับ
ขึ้นไปอยู่ งานเข้าเลย
เอาไปตั้ง
ใดรุ่นใด
เนี่ย
นาทีพันก็เจาะไปแล้วล่วงไปหมดแล้ว
พุ่งกระชูดเลยเนี่ยเงี้ย
โอ้ปั๊มห่างดึงนะรู้จะเป็นดึงไง
<laughs>
ปั๊มห่างเกาะเลยพานดึงขึ้นปุ๊บ ไม่ต้องเอาเครื่องไปเจียงแพ้ล่ม
ที่อยู่เนี่ย เออ
สัก10 หวง
แกะออกมันป่ะเนี่ย
แค่นั้นก็ได้
ฮะ แกะออกให้มันไม่ยากให้มันขึ้นก่อนเถอะ
ให้มันให้ตัว
ให้มันขยับสักหน่อยเนี่ย
ให้มันให้ตัว
ตอนที่มันจะขึ้น
เฮ้ยน้ำไม่ลงเลยไงวะ
นะครับตามมือถ่ายทำมาเป่าโป้งแตกบ้างเปล่า
ออกไปเต็มเลยไหลโคตรเยอะเลย
โอ้โหโคตรเท่เลยพี่อ่ะ
แค่นี้คือด้วย
นี่ครับวิธีเอาขึ้นครับ
ปล่อยให้มันยุบตัวหน่อยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นท้า เออ
จอนป่ะ
เออขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
แล้ว
เออใจเย็นนะ
ยังพยายามกระชากขาดขึ้นมาได้นะ
โอ้เสียโลเริ่มขีดจะนี่นะครับ
เรา save ตรงไหนได้มันต้อง save สิ
นี่ผู้ชำนาญการครับ
โอ้ข้างล่างนี่
โลกว่า
หย่อนยัง
ดูแล้วมันไม่ถอยเนี่ย
อยู่ข้างล่างสี่ท่อนเนี้ย
เออจากใต้นี้ไปสี่ท่อน
แต่ยังไม่ขึ้นยังไม่ได้สักท่อนเลย
ไปคุยอย่างนั้นนึกว่าจะขึ้นแล้วไง
พุโผล่พุโผล่พุโผล่อยู่เนี่ย ขึ้นมาแค่นี้ก็ลงมาอีก
เขาเรียกว่าขยับตัวให้ตัวก่อนไง
ให้มัน
ให้
รู้ตัวก่อน
ตัวก่อนเดี๋ยวกระตกกระตากร้องไห้กากเลย
หน่อย เสียเครียดเลยครับ
เนี่ย
เอาแล้วครับ
ก็มัดใหม่งั้นก็มัดแค่นั้น
ลูกขึ้นแล้ว ลูกขึ้นแล้ว
น้องก็ติดข้อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ติดข้อ
ให้รูดไปให้รูดไป
ไม่ค่อยจะคล่องมังเลยแม่งไม่ค่อยเย้าเลยอ่ะ
ก็มันยังไม่ถึงอันนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ถึง
มันยังไม่ถึงตึงเลย
เอาเอา
ยังไม่ถึงข้อมาเลย
นะขึ้นบนมันยืดใหญ่ว่ะ
ขึ้นขึ้นปะล่ะ
อีเชือกข้างบนจะไม่ไหวนะ หาโซ่
สักรอบหนึ่ง
กูแน่นว่ะ
หลุดขึ้นหน่อย ดึงนิดนึง ไม่ใช่พูดถึงเนี่ยดึงอย่างเงี้ย
ดึงอันนั้นแล้วตัวนี้ช่วยยกด้วย
โอเคเนี่ยตัวนี้แน่นอยู่
เออตัวนี้ดี
แต่เนี่ยแน่น
<laughs> เนี่ย
แน่นตึ๊บเลยจะพูดทำไมไว้ชา
เลยอ่ะ
<laughs> บอกคุณมาหลอกยังไง